ลอตเตอรี่นั่น
ผมซื้อที่เราก็สิซื้อบักพริก
เด้อ ได้เบิ่งรถลอตเตอรี่แต่ลอตเตอรี่ได้นี่ซื้อเมื่อวานนี่นะ
ใช่ครับ
ตัวใด
แต่ลอตเตอรี่ได้นี่ของใหม่ทั้งเบิดได้นี่
ตวนละบ่
ยังยังที่
ใส่เบิ่งกันน่ะผมเบิ่ง
มีอยู่บ่แปดแปดแปดศูนย์
ผมเบิ่ง ผมเบิ่งอัน
บ่มีบ่มีมีแต่หกห้าศูนย์หกศูนย์สี่ศูนย์
ปาดอาหยะพี่น้อง
อันนี้ที่ไปทอดกินมื้อนี่ล่ะ
หืม
ทอดกินมันบ่
อย่า อย่าทอด
ทอดลอตเตอรี่แล้วกิน
ทอดมันก็สิกรอบโพด
ทอดกรอบๆ
จะต้องต้มเอาเนี่ยต้มใส่ใบขามเด้อ <laughs> นี่ใบขามอ่อนนี่ใบขามอ่อนนี่อยู่นี่ก็มี บ่ให้ซื้อ
อันใดแซ่บ
อันอันนี้สิบ
หมกหม้อก็ได้
เอาพริกนี่แหละมันจังตำแซ่บ
เออสิบบาท
<laughs> ทอดมันสิเอาเอาเอาหมูยอครับ
เอาสองถุงเด้อ
ครับผม
หมูยอหมูยอ
มาแรงมาหอดเฮือนปั๊บโหลด
ได้ยินบ่
ฮะ
เจ้าบ่ถามเด้หมู่บ้าน
ผมถือผมถือกินว่าบ่ได้กิน
มีแต่
ก็มันไปซื้ออยู่หมกนอนอยู่หมกได้นี่ซื้อบ่กลับ
เป็นหยังพวกบ่กลับแม่นบ่โอ้ยเจ้าก็เลยเนาะ
เอ อ
ถ้าแม่นมาขายของก็บ่ได้เมื่อเฮือนน่ะแม่นบ่นี่ <laughs>
เออแล้วมันบ่ขายของอยู่เรื่องเงิน
แต่พอเราได้กลับบ้านซุมื้อ
คือผมนี่แม่งซื้อกลับเออซื้อกลับเมื่อเฮือนเฮา โอ้ยเสียดายดิ
ว่ามึงได้หยังวน
ได้มาแกงนนถุงหนึ่ง
เอา กินข้าวกับบักแตง
ออกมาเสียดายดิ
เดี๋ยวลงมา
กินข้าวกับบักแตงบ่
ลงไม่บ่ ลงลงลงทุนห้าพันห้าประมาณห้าพันสามเมื่อวานนี่ตรงนี้ ซื้อหกศูนย์กับห้าศูนย์ แล้วก็ห้าสามห้าสองห้าหนึ่งสุ่มซื้อได้นี่
แม่นบ่ครับ
มือดิมือนี่
เอาเจ้าคือมีแต่บักแตงมีแต่แนวจั่งซี้
เออเด็กปลาดุกปลายังไก่ไก่กาหน้ามุงก็มีตัว
ซื้อไอ้เนี่ย
เอาหมูยอบ่
รถลอตเตอรี่นั่น
ผมซื้อที่เราก็สิซื้อบักพริก
เด้อ ได้เบิ่งรถลอตเตอรี่แต่ลอตเตอรี่ได้นี่ซื้อเมื่อวานนี่นะ
ใช่ครับ
ตัวใด
แต่ลอตเตอรี่ได้นี่ของใหม่ทั้งเบิดได้นี่
ตวนละบ่
ยังยังที่
ใส่เบิ่งกันน่ะผมเบิ่ง
มีอยู่บ่แปดแปดแปดศูนย์
ผมเบิ่ง ผมเบิ่งอัน
บ่มีบ่มีมีแต่หกห้าศูนย์หกศูนย์สี่ศูนย์
ปาดอาหยะพี่น้อง
อันนี้ที่ไปทอดกินมื้อนี่ล่ะ
หืม
ทอดกินมันบ่
อย่า อย่าทอด
ทอดลอตเตอรี่แล้วกิน
ทอดมันก็สิกรอบโพด
ทอดกรอบๆ
จะต้องต้มเอาเนี่ยต้มใส่ใบขามเด้อ <laughs> นี่ใบขามอ่อนนี่ใบขามอ่อนนี่อยู่นี่ก็มี บ่ให้ซื้อ
อันใดแซ่บ
อันอันนี้สิบ
หมกหม้อก็ได้
เอาพริกนี่แหละมันจังตำแซ่บ
เออสิบบาท
<laughs> ทอดมันสิเอาเอาเอาหมูยอครับ
เอาสองถุงเด้อ
ครับผม
โว้ย
หมูยอหมูยอ
อุ้ยไปซ้ำแยกเงามึงฝากซื้อหยังอยู่บ่
ฮะ
ไปซ้ำแยก
นี่เอาไปโหลด
ไปสามแยกอีหยังอีกไปเฮ็ดหยัง
เอาเข็มกูเบิดมึงได้ซื้อมาอยู่บ่บ้าน
บ่แล้วเนาะ
โอ้
บ้านเมี่ยงเขากินข้าวกินน้ำเจ้าของกินเข็มเนาะหมดเที่ยละเป็นแผงพุ่น <laughs> ซื้อมาผู้ซื้อมาบ่ทันได้กินบ่ทันได้กินน้ำอยู่
กูจะได้ไปซื้อแป้นซักใหม่
เอาเอาแบบนี้เอาทอนละซ่าทอนทิพหาครับหมูยอ
เอาเศร้าก็ได้ครับจักสอง
สองอันเนาะ หมูยอหมูยอ
หมูยอ
เลข เลขใต้ดินหันสามพัน
หือโอ้ยก็ยังว่าอย่าเว้าเลี้ยงใต้ดินเจ้าไปยังนะบอกซื้อลอตเตอรี่ไปหยังไปทางพุ่นน่ะนี่
สามสามพันน้อย เลขข้างล่าง
คือมักแต่มักมุดดินบ่น่ะ
เด็ก พักกะแย่งเล่นงามงาม พักกะแย่ง
วดวด วด
เออฮะ
ยืมก่อน
อิหยัง
ยืมใจก่อนนะยังไปเอามาให้
สี่สิบบาท
บ่มี
เอา บ่มีติ
กูมีแต่แบ่งสองพัน
เอาแบ่ง สองพัน ก็ให้เราโลด
บ่มีอีหลี มึงอยากแปลมาให้เรา
มีมีหรือไม่มี
ไม่มีมีแต่แบงค์พันท่อนๆอยู่บ่
โอนขนาด
หนึ่งแห้งจากให้มันไปเอากัน
ไม่หาหรอก เขาว่าให้
หนึ่งแห้งอยากเอาไปมันเอาไปเอา
<laughs> เจ้านี่
เงี้ยนมัน
ที่สุดเลยนี่เจ้า <laughs>
ครับครับบ่ให้บ่ทอน
พี่ขึ้นเนี่ย
บ่แม่นหยังเล่นบ่แม่นหยังได้พ่อค้าย้านบ่ได้เงิน <laughs>
นี่อยู่ว่าใน
เอาจริงจริง
คนมากันยังบ่ได้เต็มที่
พ่อค้าก็ย้านบ่ได้เงินนี่อันมีเพิ่นว่า <laughs>
เงินบาทนึงก็สิทอนเราได้
เออมาหนึ่งก็สิทอนว่าซั่นว่าบ่แม่นหยังเด้
ผู้นึงละตัวว่ามีดังใหญ่
บ่แม่นเด้เป็นหยังเราจังว่าจั่งซั้นนั่นบ่ เราไปแล้วมื้อมื้อวานเราไป หกพัน เจ็ดพัน
หาไล่เบิ่งหาพันสาม
ม่วนเห็นบ่
บ่บ่ฮอดหกงวดนี่
เราก็เลยจังได๋ก็ได้เราต้องเอาให้ได้มื้อนี้
ก็ต้องเอาขึ้นเล็กๆหน่อยนะ
แม่นบ่
ที่ผมให้แบ่งสองพัน
โอ้โหแบ่ง
ทอดมาสั่น
เอาไปแล้วบ่ครับนี่
เอาไปเด้อโชคดีเด้อ
โอ้ด่วนเด้มื้อนี้ด่วนเด้มื้อนี้ต้องฟ้าวแม่นบ่
มันขึ้นซื้อเลขเล่าหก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 สองไปบนตาหกหกบัดนี้มันออก
มันออกแปดหกหก
เออเอาบนตาหกหกบัดนี้เอาว่ะ
เอาลงไปเห็นบ่
คนไทยทั้งเล่ายองบัดนี้
เออ
ขอขอเอง
ฮะ เออ เอา
เออ
เพิ่นสิมาเอาแล้วเด้เสียส่ง คุณครู
อ้วนนั่น
เออ
ว่าเหมือนแรงคนเลิกโรงเรียน
เออเฮ็ดอยู่ดอก หึ
อย่างเฮ็ดเฮ็ดของงานซ่อมให้เพิ่นเกินแล้วก็ข้างออกมาเร่งตัวนี้ให้มันแล้ว
อันนั้น
เป็น
ต้องคันเขาลุ มันต้องใส่ซิปข้าง
เออ สั่ง แล้วไปซื้อเข็มเป็น